255นะครับกำลังเข้าสถานีบ้านโป่งนะครับในวันนี้ แจ้งข่าวประชาสัมพันธ์นะครับขบวน 252 ตกรางที่เขาย้อยนะครับ เนื่องจากบอกล้อรวมนะครับ ตกรางหนึ่งแค่นะครับ เหตุไม่ร้ายแรงมากนะครับเดี๋ยวทำการกู้วันเดียวก็เสร็จครับ แต่ก็จะส่งผลให้ รถสายใต้นะครับล่าช้านิดหน่อยแต่ไม่ล่าช้าเยอะนะครับเพราะว่าตอนนี้ทางคู่บริเวณสถานีเขาย้อยก็เปิดใช้แล้ว รถสามารถวิ่งอีกทางได้ครับ
ที่นี่สถานีบ้านโป่งที่นี่สถานีบ้านโป่ง มีความประสงค์ จะขึ้นหรือลงที่สถานีบ้านโป่งโปรดใช้ประตูทางขึ้นลงทางด้านซ้ายมือของขบวนรถครับ
นี่ถ้าเป็นอย่างทางเดียวอยู่นะครับก็จะ ได้รับผลกระทบกันเยอะแน่นอนจะต้องปิดทางนะครับรถวิ่งกันไม่ได้ นี่นะครับเป็น
ขบวนรถจอดเทียบในชานชาลาด้านหน้าสถานีเป็นขบวนรถ
ข้อดีอย่างของทางคู่นะครับ
โดยสารธรรมดาขบวนที่255หยุดรถส่งผู้โดยสารจากสถานีต้นทาง ธนบุรีปลายทางสถานีชุมพรและหลังสวนครับ ขบวนรถโดยสารธรรมดาขบวนที่255เมื่อออกจากสถานีบ้านโป่งไปแล้วจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานี คลองตาคต โพธาราม7เสมียนเป็นสถานีต่อไปตามลำดับครับ
นี่ก็นับว่าโชคดีมากนะครับที่ เปิดใช้งานทางคู่นะครับได้ถูกช่วงพอดี ทำให้ว่าแม้จะเกิดอุบัติเหตุนะครับอย่างนี้ว่ารถตกราง ขบวนรถสายใต้นะครับก็จะไม่ได้รับผลกระทบอะไรมากมายนะครับ อาจจะต้อง ปิดทางหรือเบี่ยงทางกันนิดหน่อยนะครับ รวมถึงการยกรถก็จะง่ายนะครับเพราะว่า สามารถ ใช้รถเครนนะครับเทียบอีกหลังได้การทำงานก็ง่ายขึ้นนะครับไม่ต้องรอ ปิดทางแบบ 100% นะฮะ คิดว่าน่าจะเคลียร์จบในเวลาไม่นานนะครับ แล้วก็เปิดเดินรถได้ขึ้นล่องได้ปกติ ตอนนี้ก็งดไปหนึ่งทางนะครับ อย่างขบวน 4325 ที่กำลังลงไปนี้ก็จะไม่ได้รับผลกระทบนะครับเพราะว่า วิ่งคนละทางกับรถที่ตกรางอยู่แล้ว